สวัสดีค่ะ มากินส้มตำนะคะ ผักเฉดนะคะ ส้มตำผักเฉดหอยแมลงภู่นะคะ นี่นะคะมากินกันได้เลยนะคะ เราเอาส้มตำใส่เอา ผักเฉดใส่ไปด้วยนะคะ แล้วก็มีหอยแมลงภู่นะคะ นี่มาแซ่บกันได้เลยนะจ๊ะ วันนี้ไม่มีขนมจีนนะคะ เราก็เป็นข้าวแล้วกันนะคะ จะกินเป็นไงข้าวเนี่ย จิตไหมเนี่ย <laughs> ส้มตำนะคะ ส้มตำผักเฉดหอยแมลงภู่ปลาร้า อร่อย วันนี้เราก็ส้มตำผักเฉดหอยแมลงภู่ ใส่ถั่วเยอะๆ ผักเฉดอร่อยมาก อร่อย ชามใหญ่ ชามเดียวจอดเลยอร่อย จิ้มลงไปในนี้นะคะ ผักเฉดเอาแต่ยอดอ่อนๆ นี่นะคะอร่อยไม่อร่อยก็อร่อยแล้ว กินข้าวอีก กินข้าวแบบบ้านๆ ส้มตำแซ่บๆ แซ่บมากเลยค่ะ อากาศก็ร้อนจัด คือส้มตำก็เผ็ด เห็นไหมคะยอดอ่อนอ่อนค่ะ อร่อย กินแปลกๆเปลี่ยนจากมะละกอมาเป็น ผักเฉด ก็ใส่หอยแมงภู่ไป เรากินเองเราก็ใช้มือได้ อร่อยนะคะ แซ่บเลยนะจ๊ะ ตอนแรกก็ไม่เผ็ดนะ แต่ตอนนี้ก็เริ่มจะเผ็ด ได้เลยจ้า มีส้มด้วยนะคะแก้เปรี้ยว ไม่แก้เปรี้ยวแก้เผ็ด พูดผิดขออภัยค่ะ โอ้ยทำไมมันอร่อยอย่างนี้เนาะ ถั่วเยอะจัง รอแล้วดูเลยจ้ะ เผ็ดเผ็ดแต่อร่อย ขอเงยกล้องหน่อยนะคะ มันอร่อยนะคะเนี่ยอร่อยมากนะใช้ ผักกระเฉดนะมันอ่อนค่ะ แล้วเอาไปลวกแล้วมาตำนะคะ เราเป็นคนชอบกินผักเฉดอยู่แล้วนะคะ อร่อยเนี่ยเห็นไหมคะ หอยแมงภู่ หอยแมงภู่ตัวใหญ่ๆ กินด้วยมือ นี่นะคะอร่อยขนาดไหนเนี่ยพริกด้วยเนี่ยไหมเนี่ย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  กินได้เลยค่ะ ม้วนข้าวม้วนข้าว มือล้างเกลี้ยงแล้วค่ะ อร่อยกันเนี่ย หอยตัวใหญ่ๆ ข้าวนะคุณ เผ็ดแต่อร่อย ถ้าไม่เผ็ดก็หมายถึงว่าไม่อร่อย มันจะหมดแล้วนะคะกินเก่งมาก นี่แหละค่ะม้วนผักกระเฉด นี่ค่ะ ต้องคลุกแบบนี้ หมดแล้ว วันนี้กิน ส้มตำผักเฉดหอยแมลงภู่นี่มันสะใจไม่น้อย อร่อย กินให้สะใจไปเลย ก็ เผ็ดนะคะขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีแต่ความสุขเดินทางไปไหนปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะสาธุค่ะบ๊ายบายไปแล้วค่ะ